สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ
สวัสดีช่วงเย็นค่ะ
พบกับสองสาวเล่าเรื่องอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็แบบพบอากาศยามเย็นชิวๆที่ฟาร์มนะคะ ที่ ทำการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไทยนาซิง ก็มีการกิจกรรมรวมกลุ่มกันนะคะ วันนี้เราก็แบบชิวๆนี่แหละนะคะ วันนี้ก็จะมีกิจกรรมที่ฟาร์มนะคะ เราจะทำ
ข้าวต้มกุยนะค่ะ
ใช เมนูเด็ดๆนะคะ
แล้วก็มีผัดบุ้งนะคะ ผัดบุ้งอันนี้คือผัดบุ้งเราเอามานำมาล้างที่อะไร
ค่ะ
อันนี้คือเป็นอ่างอะไรคะ
อันนี้อยากจะแนะนำนะคือปกตินะคะ เราถ้าจะซื้อซิงค์ล้างจานก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 บาทเนาะ
ค่ะ
ทีนี้เรามองว่าเราจะทำให้เป็นสวนเราเป็นแบบ image เป็นแบบธรรมชาตินะคะ เราก็เลยแบบว่า
นี่
ทำ
อ่ะ อันนี้สามารถล้างมือได้เนาะ
อ่าง
เป็นที่ล้างมือด้วย
ค่ะ แล้วก็เวลาล้างนะคะ อันนี้คือเป็นการนวัตกรรมหรือรีไซเคิลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็อยากจะบอกว่า เวลาเราล้างไปใช่ไหมคะ มันก็น้ำก็จะไปอยู่ตรงนู้นนะคะ เข้าไปในหนองสระใหญ่บ่อใหญ่และทีนี้ปกติเรา เวลาเราล้างนะคะ เราก็จะล้างแบบทั่วไปแล้วก็น้ำเราไม่ได้เก็บกักน้ำนี่คือการวิธีเก็บกักน้ำอีกวิธีหนึ่งนะคะ เพื่อ
รีไซเคิลนะ
รีไซเคิลลดโลกร้อนด้วยนะคะ โดยที่เราสามารถนำน้ำเนี่ยกลับมาใช้ได้อีกนะคะ
ได้ค่ะ
นี่คือ เรียกว่าเป็นนวัตกรรมของเราด้วยนะคะมูลค่าที่เราทำเนี่ยประมาณ600 บาท ถ้าเราไปซื้อซิงค์ล้างจานก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 ที่แต่ว่าวันนี้เราก็อยาก มาแบ่งปันประสบการณ์ให้ฟังนะคะว่ารู้สึกว่าเวลาคนไปมาก็สามารถมาล้างมือล้างผักล้างอะไรได้นะคะ แล้วเวลาล้างปุ๊บมันน้ำมันก็จะตกเข้าไปในบ่อสระใช่ตรงนี้
ในบ่อค่ะ
ก็เลย
ค่ะ ได้ประโยชน์สองอย่างนะคะ
ใช่ค่ะ
สองอย่าง
เพราะว่า ปกติเราเนี่ย จะทิ้งน้ำไปเปล่าๆโดยที่ทั่วๆไป แต่วันนี้เราก็วิธีการเก็บ กักน้ำนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มา
เราเรื่องราวช่วงเย็น
เล่าประสบการณ์ ให้ฟัง
ของ
และช่วงเย็นเราก็จะมีการรีแลกซ์ นะคะเชิญชวนทุกท่านเลยนะคะ
การ
มาที่ฟาร์มได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
บายบา
บ๊ายบายค่ะ
ยค่ะ